เฮ้อ ทุกคนครับผมเรา รอกันไปอีกยาวๆนะ แบบยาวเลยอะยาว เพราะว่า ผมไม่พร้อมเลยอะ <laughs> ต้องบอกว่าผมไม่เคยพร้อมหรอกถ้าหากว่าเป็นวันร้องเพลงเนี่ย หัวใจผมจะหลุดออกมาแล้ว <laughs> ผมทำแบบทำใจนานมากแบบทำใจแบบ คุณเห็นไหมว่าเรารอกันที่หน้ารอแบบ4 นาที5 นาทีนะผมก็ คือผมทำใจนานมากเลย อืม พอวันร้องเพลงทีไรเนี่ยนะไอตัว กล้องที่ผมคิดว่าแบบทุกทีมันจับปากผมไม่ค่อยดีใช่ไหมพอให้มันมาจับปากได้ดีอ่ะ มันก็คงจะอยู่ในจุดที่อับแสงอะผมว่ามันก็ แบบจับตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ได้อย่างเสียอย่างมากอ่ะอืมไม่เป็นไร อืม ทำไมหล่อขนาดนี้ เอ้าปกติไม่หล่อ เฮ้ยปกติไม่หล่อ อ่ะฮะ ดาหลิงหล่อมากค่ะเหมียว ครับผม เดี๋ยวเอาความหล่อให้ดูใกล้ๆ <laughs> อันนี้คือแบบว่า เป็นผลงานร่วมนะครับผม ของคุณน้องสาวแล้วก็คุณต้มยำนะครับผม เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมมีอลิสอยู่ในมือด้วยนะ snow globe อันนี้ ก็คุณต้มยำก็ริกให้นะครับผมส่วนคุณน้องสาวก็เป็นคนวาดนะครับผม วาดแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับ ความละเอียดก็มาเพิ่มที่คุณต้มยำอีกทีหนึ่งนะครับผม <laughs> ช่วงเวลานี้ก็เอาเป็นว่าเราคุยกันก่อนเนาะละลายพฤติกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งให้ผมรู้สึกว่าผมไม่เกรงอ่ะ ว่าตอนนี้ผมเกรงแบบมากๆแล้วอ่ะ สวัสดีคุณแม่แล้วก็อลิสแอบย่องมาเงียบๆครับผมคุณฟุมิกาไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับยังสบายดีเนาะ ปกติไม่มีโชเกอร์กับถือมะนาวฮะปกติไม่มีโชเกอร์กับถือมะนาวอ่าฮะ สวัสดีพี่แมทคิดถึง คุณก็คิดถึงไปเรื่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวขยับเข้ามาสักนิดนึง น่าจะดีนะผม ขยับเข้ามาอีกสักนิดนึงน่าจะดีนะครับ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะ ส่วนอลิสเส้นได้ตรงนั้นก็คุณจอจานนะครับผม <laughs> มีผลงานของหลากหลายท่านนะครับที่ สมน้ำหน้าคุณมา <laughs> ไม่ใช่สมนาคุณ สวัสดีครับคุณกระตอยสวัสดีครับคุณทายดาคือแบบผมลืมทักทุกคนเลยอ่ะผมมัวแต่คิดเรื่องแบบ ร้องเพลง <laughs> วันนี้หล่อเป็นพิเศษนะเนี่ยวันอื่นไม่ได้หล่อมากขนาดนี้ไง ฮะจะจำไว้เดี๋ยวใส่ในชุดนี้แล้วกันทั้งนั้น ชุดอื่นไม่ต้องละ ใส่ชุดนี้อย่างเดียวเลยเนาะ ก็ของคุณไทยดาก็ผมคงไม่ทันแล้วนะผมถ้า คือคุณไทยดาน่าจะส่งไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ คือพอตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมก็เซตอะไรไม่ทันแล้วเหมือนกันนะครับผม ใส่ชุดนี้บ่อยๆชอบ เอ้ยใครจะไปถือ snow globe ได้บ่อยๆทุกวัน <laughs> เอ้ยชุดนี้นี่ใส่เผื่อร้อนได้ด้วยนะ นี่เผื่อร้อนเป็นแบบนี้ นี่เผื่อร้อนได้ด้วยเป็นไง เอ๊ะถ้าใส่แต่ชุดนี้อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะหล่อเกิน เอ๊ะตกลงว่าปกติเราหล่อไม่พอสินะเนี่ย คือพอชุดนี้แล้วก็จะหล่อขึ้นอย่างเงี้ย ใส่ชุดนี้เถอะพี่ชุดหลักพี่ว่าทีถอดสมองทิ้งไป <laughs> กำลังพยายามอยู่นะ คิดอยู่ว่าจะหาชุดไหนมาเป็นชุดใหม่ดีแต่ว่า ก็ยังคิดไม่ออกอะ <laughs> เอ้ยกำเดาไหล โอเคกำเดาไหลก็กลับมาใส่ เสื้อตัวในเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็ไม่ไหลแล้วใช่ไหม คุณก๊อตสวัสดีครับผม ทำดีมากครับคุณน้องสาวคุณต้มยำคารวะ <laughs> เพิ่งกลับมาตอนเย็น ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวลองหาอาสาสมัครดูครับผม จริงๆแล้วมีอาสาสมัครร้องปรีบานทั้งใจให้แล้วหนึ่งคนนะครับผม ส่วนคุณนายตื่นสายก็เดี๋ยวหาเอาข้างหน้านะ อาจจะมีนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็ เห็นแล้วเนาะผมเอาห้อง Discord ไว้ข้างบนนะครับผม ปักหมุดเอาไว้แล้ว ก็พอถึงตาใครทุกคนก็ค่อยโดดเข้ามานะครับผม ถ้ายังไม่ถึงตาก็ยังไม่โดดก็ได้ <laughs> อ่าฮะ จะได้แบบว่า คือทุกคนผมมือเย็นมากตอนเนี้ย ผมจะทำยังไงดีให้ผมแบบว่า เฮ้อ เสียงผมยังสั่นอยู่เลย เออ คิดมากเลย คือทั้งเอ้ย เอาละ เอาใหม่ เอาใหม่อิชโอเค ทั้งที่ คือก่อนหน้าเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ อู้ เสียงผมดังมากจนแตกอะทุกคนไม่มีใครบอกผมเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค เสียงโอเคหรือยังอะ เมื่อกี้ผมว่าผมเสียงดังเกินไป เอาซะแตกเลยอะแบบ ขึ้นขีดแดงเลยอะ ประมาณนี้น่าจะโอเคไหม เมื่อกี้ดังเกินอะผมว่า ช่วงนี้ทำถึงเกิน ชอบอะตกหลุมรักเลย เฮ้ย คนดีไซน์คือผมน่าจะบอกให้ เอ๊ะ พี่แมททำได้ พี่แมทใจเย็นๆ ไม่ต้องคิดมากหรอกคิดถึงหนูก็พอ ไอ้ย่า โอเคอยู่นะ แล้ววันนี้ตกลงว่าอยากให้ร้องแบบไหนอะ อยากให้ร้องแบบนี้ หรืออยากให้ร้องแบบนี้อะ <laughs> มีให้คุณได้เลือก2เวอร์ชัน คุณอยากจะร้องกับแมทเวอร์ชัน มีเสื้อในกับไม่มีเสื้อใน <laughs> เสียงดังเหรอคะได้ยินแต่เสียงหล่อดังจริงเมื่อกี้นี้ผมเห็นหลอดเสียงของผมที่มันอยู่ใน หน้า stream เนี่ยผมขึ้นขีดแดงเลยแสดงว่ามันดังเกินนะผม ถูกสอนมาอย่างนั้นนะว่ามันดังเกินไปนะผมถ้ามันขึ้นขีดแดงเนี่ย ดีไซน์ดีมากแหวกอกดีมาก <laughs> นึกว่าหมายถึงดีไซน์ชุด ไหนลอง ก็เรียกว่าอะไรนะ เล็กลงอีกสักหน่อยจะได้ขึ้นมานิดนึง เขาอุตส่าห์ตั้งใจ ทำจี้ห้อยคอให้ <laughs> ขยับมานิดนึง ให้เห็นจี้ห้อยคอซะหน่อย คุณแมทผมไม่แน่ใจว่าจะสะดวกช่วง3หรือ4ทุ่มขอโทษครับอ๋อไม่เป็นไรครับผม ถ้าคุณบิงซูไม่สะดวก ก็นั่นแหละครับผมหาอาสาสมัครแถวนี้แหละถ้าไม่ได้ผมก็ร้องคนเดียวครับผมไม่เป็นไร คิดดีๆนะครับ คิดดีๆหมายถึงเรื่องอะไรครับผม อะไรคือมีเสื้อในกับไม่มีเสื้อใน ก็นี่คือไม่มีเสื้อในครับผม นี่คือไม่มีเสื้อใน ส่วนนี่คือมีเสื้อในไง ก็คุณชอบแบบไหนผมถาม ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าลิจะเลือกอะไรอ๋อเลือกแบบมีเสื้อในเพราะทุกคนชอบผมใส่เสื้อสีขาว ผมว่าแล้วเชียว อาหารตามันฟินจริงๆ <laughs> ก็คือแบบเห็นอกกับแบบไม่เห็นนะครับง่ายๆ เห็นอกเห็นใจจริงๆวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันหน่อย อะไรเนี่ยอยากเป็นจี้ห้อยคอ <laughs> นี่เขาอุตส่าห์แบบนี่ขยับหน่อยเขาอุตส่าห์ทำจี้มาให้นะครับผม คิดเองเออเองนะพี่ฮะ ผมคิดเองเออเองช่วงไหนล่ะ ก็ไม่นะ เฮ้ยทุกคนผมบอกจริงนะตอนเนี้ย เฮ้อน้ำตั้งอยู่ข้างเอ๊ะผมควรไปเอา ยาพ่นคอ <laughs> มาตั้งข้างๆด้วยไหมนะ เพื่อความมั่นใจ อะไรเนี่ย จริงค่ะคุณโบโบจริงค่ะคุณโบโบนี่หมายถึงเรื่องอะไรอะ หมายถึงเรื่องคิดเองเออเองอะนะ <laughs> ก็ไม่นะ มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ขนาดนั้นเลยแหละ คือผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เข้าใจตัวเองผมพยายามคิดแล้วว่าเฮ้ยมันก็ทั่วไปเหมือนเราคุย Discord กันนั่นแหละ ก็พยายามแล้วอ่ะก็พยายามคิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าไม่รู้ครับผมมันก็ เฮ้ยพอถึงใกล้เวลานะผมก็เริ่มตัวร้อน มือเย็นเท้าเย็น ใจผมนี่ มากเลยตอนนี้ แล้วก็ ปากแห้งไปหมดแล้ว คอก็แห้งไปหมดด้วย ทำไมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเลยอ่ะ ผมอยากจะแบบว่า เป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว ในเวลาแบบนี้อ่ะนะแต่มันก็แปลกในแปลกมากๆเลยที่มันไม่เกิดขึ้นน่ะ ร่างกายอยากบิด <laughs> นี่ไงกำลังบิดอยู่เนี่ยบิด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  บิดบิดบิดไปทางซ้ายแล้วก็บิดไปทางขวา <laughs> บิดไปทางซ้ายแล้วก็บิดไปทางขวาพี่แม็กคิดไปเองทำอย่างกับจะ present หน้าห้องเฮ้ยผม present หน้าห้องผมไม่ตื่นเต้นเลย เพราะมันไม่ใช่การร้องเพลงอ่ะ คือ present หน้าห้องมันแค่เดินไปแล้วก็พูดเว้ยแล้วทักษะการพูดอ่ะผมก็คิดว่าโอเคผมแบบ ก็ไม่ได้แย่แต่ทักษะการร้องเนี่ยมันไม่มั่นใจเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เอาล่ะ เฮ้ย แล้วทุกคนคือพร้อมร้องแล้วเหรอ คุณตกลงว่าวันนี้ก็ คุณบิงซูไม่มั่นใจผม งั้นผมยังไม่ใส่ชื่อแล้วกันเนาะ คนที่คุณทยาดาก็วันนี้ไม่ว่างนะผมงั้นก็ ยังไม่ใส่ชื่อเนาะ โอเค เตรียมคอและน้ำให้พร้อมสำหรับคนที่จะร้องเพลง คุณโฮกิยะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านแล้วก็พี่แมนมาทักทายเดี๋ยวขอตัวไปคุยกับเน็ตก่อนโอ้ my god คุณโฮกิยะแบบมีปัญหากับเน็ตทุกครั้งเลยนะครับน่าสงสารมาก ตอนนี้ผมแบบกำลัง งงกับตัวเองอยู่นะเดี๋ยวนะผมจะลองพูดกับไมค์ของผมแบบทุกด้านดูนะด้านนี้ทุกคนได้ยินเป็นไงครับผม โอเค1 2 3 4 5ด้านซ้าย ด้านหน้า1 2 3 4 5ผมว่าด้านหน้าชัดสุดแล้วอะ ด้านขวา1 2 3 4 5โอเคเอาเป็น แต่ด้านซ้ายถนัดที่สุดแต่ว่า ด้านซ้ายรู้สึกเหมือนเสียงไม่ค่อยดังอะหรือผมคิดไปเองอะมันดังใช่ไหมทุกคน <laughs> มันดังปกติดีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหนูร้องเป็นเพื่อนอยู่หน้าจอ <laughs> ผมว่าอาจจะมีผลกระทบทางจิตใจเรื่องเพลงจี่หอยแบบชนชั้นสูงที่คุณแมทเคยร้อง <laughs> คือคุณเชื่อไหมวันเนี้ย ถ้าบรรยากาศมันพาไปนะ ผมก็กะว่าผมจะลองไอ้เพลงนั้นน่ะคือ advance ยิ่งกว่าจีหอยอีกคุณจะบอกให้ มันอีสานมากกว่านั้นน่ะ มันคืออะไรวะ เอาลืมเนื้อลืมชื่อ โอ้ วาซิเศร้าเหล่า อันนั้นแหละ แบบ อยู่ๆครับผมมันก็เลื่อนเลื่อนไหลๆไปแล้วผมก็ไปเจอเพลงนี้แล้วผมก็แบบเอ้ย อีกสักเพลงได้ไหม <laughs> แต่ว่าเนี่ยยากกว่าจีหอยอีก <laughs> แต่ว่าจะเก็บไว้ทีหลังนะ จะเก็บไว้ทีหลังเพราะว่าคือถ้าถึงเวลานั้นแล้วมันใจไม่ได้ <laughs> ใจไม่ได้ก็คงไม่ร้องนะครับผม เอ๊ะ จริงเหรอเอ้ยไม่รู้จักด้วยเหรอเฮ้ยคุณนอรินไม่รู้จักเหรอ ไอ้วาซีเซาเหล่าเนี่ยนะ เฮ้ยมันเป็นของ อะไรวะ ปอยฝ้ายปอยฝ้ายมาลัยพร คนที่ร้องเพลงไอ้งึกงึกงักงักอ่ะ <laughs> พี่เตรียมร้องเพลงโลกใหม่สวยงามได้เลยเมียวทำไมอ่ะคุณมิ้งจะร้องเพลงนี้กับผมเหรอ เอ้ยแต่ว่าเพลงนี้ผมไม่รู้เนื้อไทยอ่ะ ผมรู้แต่เนื้อภาษาอังกฤษอ่ะ ถ้าเนื้อภาษาอังกฤษพอจำได้นะ I can show you the world shining shimmering splendid Tell me princess now where did you last let your heart desire I can open your eyes take you wonder by wonder Over sideways and under on a magic carpet ride a whole new world ประมาณนี้แหละ <laughs> ถ้าเป็นเนื้ออังกฤษอะพอจำได้แต่เนื้อไทยจำไม่ได้เลย คิดว่านะ ผมยังไม่เลิกงานแต่ผมตื่นเต้นรอแล้ว ผมก็ตื่นเต้นรอแล้วอ่ะเอาคุณกระตอยคุณจะกลับมาทันร้องเพลงกับผมไหมเนี่ย สรุปโดนดิสนีย์ยิงไลฟ์ ยัง คิดว่ายังคือเพราะว่าดิดดี้เนี่ยน่าจะไม่มายิงไลฟ์ผมเพราะเราไม่ได้เปิดดนตรีไง คือวันเนี้ย ถ้าเราไม่มีดนตรีเราน่าจะรอดนะผมในทุกๆเพลงนะ อ้าวถ้าคนทำเพลงงัดถังงัดมาเป็นเพลงนี้ผมว่าได้เวลารอคอยแล้วลอยคอ ไม่ใช่งัดถังงัดผมบอกว่าปอยฝ้ายมาลัยพรน่ะคือคนที่ร้องเพลงงึกงึกงักงัก ไอ้งึกงึกงักงักอ่ะมันเป็นงึกงึกงักงักอ่ะ พี่แมทก็ร้องเพลงเพราะนี่ โอ้สั่นไปหมดแล้วเขาเมื่อกี้เนี่ย เรียงคิวยังไง ผมเรียงไว้ประมาณนึงแล้วจากที่ทุกคนแจ้งเนื้อเพลงไว้นะครับผมใครจะร้องอันอื่นๆด้วยก็ เอายังไงดี แจ้งไว้ตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมใส่เพิ่มให้เรื่อยๆอ่ะ แล้วพอผมเริ่มพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก็ได้ เนี่ยอันนี้เท่าที่ผมเรียงไว้จากตอนแรกที่คุยกันไว้นะครับผมก็คือมีคุณก๊อตเป็นสายแรกนะครับทะเลสีดำนะครับผม แล้วก็ทะเลสีดำเราร้องด้วยกันคุณก๊อตขอโซโล่อีกหนึ่งเพลงก็คืออยู่ต่อเลยได้ไหมนะครับผม ส่วนคุณโคโคโนเอะเราร้องด้วยกันคือยาเมเตคุดาไซสาย2นะครับผมแล้วก็ Bunny Girl นี่คุณโคโคโนเอะฉายเดี่ยวนะครับผมเพราะผม ไม่ได้นะครับทำนองเพลงนี้ ต่อไปสาย3จะเป็นคุณนอลิสครับผมหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือคุณจะได้เห็นคุณนอลิสเป็นสาวนาเกลือสักครั้งหนึ่งนะครับผม พี่แม้ตลกธรรมชาติตลกแบบทึมๆฮะเมื่อกี้ผมทำอะไรให้ตลกเหรอ หูหนูไปหมดแล้วให้อภัยความเสื่อมของหูหนูด้วยเอ๊ะ งึกงึกงักงักใช่ใช่มันเป็นงึกงึกงักงักเพลงนั้นแหละ คุณจิ้งสวัสดีครับผม คุณจิ้งนะครับ ขออภัยครับผมผมเห็นช้าไปนิดนึงครับผม โอเค อะไรเนี่ย ผมสายที่2เหรอครับใช่ครับผมหรือคุณโคโคโนเอะอยากได้สายที่เท่าไหร่ครับผม แล้วก็น้องกระตอยเนี่ยผมต่อไว้ให้แบบดึกๆเลยเพราะว่า ก็ มันมีคนแจ้งผมมาไม่กี่คนน่ะนี่ก็เท่าที่มีแล้วอ่ะ หมดจากนี่ก็ไม่มีแล้วนะ คุณแสงเป็นสาวนาเกลือสุ่มกาชาไม่เคยได้ <laughs> สวัสดีพี่แมทและอลิสครับผมคุณเอเตนอยากร้องเพลงด้วยกันไหม ส่งเพลงเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมเพิ่มไว้ให้นะครับผม สวัสดีคุณโคโค่โอเคอันนี้อ่านไปแล้วนะครับผม ผมเพิ่มหนึ่งเพลงแต่จะไม่บอกชื่อรอเซอร์ไพรส์ โอเคก็น่าจะได้นะเพราะว่าคนน้อยนะผมคุณนอริส ไม่มีใคร แอดไม่ใช่ไม่มีใครส่งเพลงมาสักเท่าไหร่นะผม คนน้อยแบบนี้ก็คุณนอริสก็สามารถเพิ่มอีกเพลงได้ ก็เดี๋ยวพอตอนท้ายๆแบบว่าทุกคนร้องครบหมดแล้ว ผมจะลองร้องเดี่ยวๆดูสักเพลงสองเพลงนะครับผม มีเพลงที่กล่าวว่าเราร้องให้ทุกคนด้วยไปให้รุ่นน้องบรรเลงเปียโนมาให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ร้องสุดท้ายนะครับผม ถ้าคุณโคโค